สภาพเรือ โอ้ น้ำกำลังเข้าเลยครับช่วงนี้ เป็นเรือ เป็นเรือของไอ ของชาวบ้านแถวนี้ครับ ยืมเรือเขามา ปกติจะมีเรือตัวเองอยู่ อ่า เรียกว่าเรือตัวเอง เรือของไอ้พี่เขยครับ แต่พอดีพี่เขยเขาเอาไปใช้อยู่ ก็เลยขอยืมเรือคนอื่นไป เดี๋ยวจะให้ไต่เราครับวันนี้ ไต่เพชรเหมือนเคยครับ เดี๋ยวต้องซ่อมเรือนิดนึง หา หาดินเหนียวมาอุดเรือไว้นิดหนึ่งครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำจะเข้าเยอะแล้ว ไม่รู้ว่า จะเป็นเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า จะพยายามระวัง คำพูดนิดหนึ่งครับวันนี้ <laughs> คราวที่แล้วปากพร่อยไปหน่อยครับ เรือล่มกลางหนอง เอาครับ เดี๋ยวหาที่ ซ่อมเรือนิดหนึ่งครับ ดูสภาพไม้ครับ กำลัง อุดเรือครับ ตอนนี้ ยังไม่ไปไหนเลย ซ่อมเรือก่อน เดี๋ยว กลัวเรือจะล่มครับ ต้องดูเรือซะก่อนนิดนึง <laughs> ดูไต่แล้วครับ ไต่เบียดไต่เบียด สนใจติดตกปลาลำห้วยปลาหางติดต่อได้ครับไต่เบียด <laughs> พาทัวร์ได้ครับ เอาครับ เอาดินเหนียว อุดรอยรั่วไว้ครับ เป็นธรรมดาครับ เรือเราไม่มี ยืมเรือชาวบ้าน ไม่ใช่เรือตกปลาก็อย่างนี้ครับ ชีวิตมีรสชาติครับ อ่ะโอเคละ ยัง ไม่ได้ไปไหนเลยครับตอนนี้ ดูครับ <laughs> โอ้ย เอาครับ น้ำก็เข้าเรือครับ อุปสรรคครับ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ ก็ เป็นเครื่องมือ ดักสัตว์ น่าจะเป็นอุปกรณ์ดักนกนะครับ ชื่อเรียกผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรว่าอะไร อ๋อบ่วง เป็นบ่วงครับบ่วงดักนก <coughs> อันนี้ยังใช้งานอยู่ครับเป็นอุปกรณ์ที่ ชาวบ้านเขายังใช้งานอยู่เลย พอดีเดินมามาเห็นแปลกตาดีครับ สุดยอดครับ ตัวแรกตัวแรกกับช่อน ปลาหางครับ เออ กัดเป็นซิ่วครับตัวนี้ เป็นซิ่วก็อยู่เลยครับคราวนี้
ระวังเบ็ดเกาะมือนะครับ
ใช้ใช้ได้ครับ อ่าโอเคครับ
ไม้เดียว
ไม้เดียวครับตีหน้า เขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ดักปลาของชาวบ้านครับ
กระลบ
กระรบ <laughs> ผมก็เรียกไม่ถูกครับภาคกลาง ภาษากลางเรียกว่ายังไง โอเคครับ สวยๆครับ ครับตอนนี้ก็ พักเที่ยงกัน พักกินข้าวป่ากันครับวันนี้ ก็มีอาหารที่เตรียมมา ไก่ย่างครับ ไก่ย่างก็ ตำน้ำพริกตำแจ่วมาครับ ตอนนี้ ไต่เรากำลังดูแลเรื่องไฟอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะเอา ปลาที่ได้มาเผากินย่างกินครับ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนครับ ครับผม ก็ ชีวิตบ้านป่าครับวันนี้ เอาไอ้ช่อนที่เราได้มาวันนี้ เผากันครับ <laughs> ง่ายๆสบายๆครับ
คนป่า
กับไอตัวนี้ครับตัวเล็ก จากผลงานไต่ครับจากผลงานไต่เราเอง เอาครับ มีอะไรก็กินครับง่ายๆ สบายๆครับ วันนี้ออกมา ล่อตีปลาเล่นเฉยๆครับ เดี๋ยวกินข้าวครับ ได้ที่แล้วครับตอนนี้ปลาเรา เอาครับ ปลาเผาง่ายๆครับ เมนูกินข้าวป่าวันนี้ <coughs> ผลงานปลาช่อนที่เราตีได้ช่วงเช้าครับ พอแล้วพอแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดึง เกล็ดออก แหวกเกล็ดออก นี่ โอ้เนื้อขาวเลยครับปลาช่อน <coughs> เอาดึง โอเค ร้อนใช้มีดก็ได้ เสียดายไม่ไม่ได้พบ ไม่ได้ติดเกลือมาด้วยครับ ถ้านั้นนี่โอบเกลือนี่โอ้อร่อยกว่านี้เยอะ มีแจ่วด้วยมี แจ่วเราก็มีครับ เดี๋ยวนี่เลยครับ เดี๋ยวจะกินให้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มาเด้อครับมาเด้อ เข้าป่าครับเข้าป่า โอ้เนื้อยังร้อนอยู่เลยครับ อ่า ร้อนๆครับ นี่ครับ วิธีกิน จิ้มแจ่วอย่างนี้เลยครับ
เอาใส่แล้วมั้ง
อืม สุดยอดครับ ปลาสดๆครับ หาแบบนี้ไม่ได้ครับที่ตลาด ต้องมาตกเองครับ อีกคำครับอีกคำ จิ้มแจ่วนิดนึง บอกไม่ถูกครับร้อน <laughs> สุดยอดครับสุดยอด เยี่ยมครับ ปลาเผาเราวันนี้ ช่วงบ่ายครับพักผ่อน กินข้าวเสร็จอิ่มเรียบร้อย พักผ่อนใต้ร่มไม้ก่อนครับ บรรยากาศครับ วิเวกวังเวงวงเวง <laughs> ถ้ามาคนเดียวไม่กล้านอนแน่นอนครับนี่มากับไต่ละอ่อนครับ นอนได้ที่แล้วได้ที่นอนอย่างดีเลย ที่นอนซาติน <laughs> ของผมก็โอ้โหสุดยอดครับ มาโยกครับมาโยกธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวช่วงบ่าย ติดตามกันครับว่า จะเจออะไรอีกไหม ก็อยากให้เจออยู่วันนี้ ของใหญ่ยังไม่เจอเลยวันนี้ครับกระสูบก็ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวต้องรอดูช่วงบ่าย โอเคครับพักผ่อนก่อน ครับ พอดีเจอ เจออุปกรณ์ดักปลาของพี่เขยครับ กระลก น่าจะ ทำงานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวลอง โอ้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  เดี๋ยวลอง โอ้ไม่ไหวครับน้ำ
น้ำหมด
โอ้ยไตไตไต เสื้อใหม่เสื้อใหม่ขี้เมาตกปลาครับ เกาะดีจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวแกะตัวออกจากนี่ก่อน โอ้ย ครับเดี๋ยว เช็คเช็ค เช็คโอ้ย เช็คไอ้ ที่ดักปลาของพี่เขยครับกระลกกระลก ดักปลาช่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหม เปิดขึ้นยังไงอ่ะ
ดึงยกมากันเรือก่อน
เอาขึ้นเรือก่อน อ่าเดี๋ยว โอ้ หนัก หนักอยู่นะครับ
อย่าไปเปิดได้
เปิดก็คือปลาวิ่งเลย
โอ้ยมันขี่ตัว มันขี่ตัว
อ่ะ โอ้น้ำเต็มเลย
หน้าเอาอันนี้คือผู้สูง
เปิดยังไงคราวนี้นี่เปิดข้างหน้า
ยกขึ้นแล้วกันดึงไม่ ไม่มันสี่นะ
อืม
เออ เออเปิดเบิ้งมัน ซองมันมีหยัง
โอ้ มีปลาน่าจะปลากระบอกนะ เอาไหมปลากระบอก
เอาดู
สิ่งที่มีใน ในที่ดักปลากระลกของพี่เคยนะครับโอ้ยเวทเวทใจเย็นเวทใจเย็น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  จมแท้ๆเอาไปแล้วครับ
จะเอาหยังจะเอาหยังจะเอาหยัง
เออ ขอไปขอไป
โบบีครับ